ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆวันนี้เรามารับชมนะครับเป็นพระเนื้อผงนะครับเนื้อแน่นมากนะเนื้อแกร่งเลยองค์นี้นะครับ สีสันนี้เข้มขลังมากนะครับองค์นี้ เดี๋ยวเรามารับชมมาส่องดูเนื้อกันนะครับดูพิมพ์ทรงเนี่ยโดยเบื้องต้นองค์นี้เทนะครับเห็นไหมความลึกคมชัดนะครับ ตัวหนังสือต่างๆนะครับ หลวงพ่อโบสถ์เก่านะ ครับรอยครอบต่างๆนะมวลสารชัดเจนมากองค์นี้นะครับพิมพ์ลึกคมชัดนะครับ วัดไผ่เงินนะโชตินารามนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารับชมกันดูพวกเนื้อมวลสารนะครับพิมพ์ทรงว่าความลึกคมชัดประมาณไหนนะเพื่อเราจะได้นำไปประกอบในการเช่าหาของเราแต่ละครั้งนะครับในการเช่าหาพระผงก็ดีพระเหรียญก็ดีนะครับเราจะได้ มีความมั่นใจในการเช่าหาแต่ละครั้งมากยิ่งขึ้นนะครับว่า พิจารณาประมาณไหนดูประมาณไหนนะครับอันนี้ก็ เป็นหลักการการดู คร่าวๆของผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำคำติชมก็สามารถร่วมพูดคุยกันได้นะเพื่อนๆดูอย่างไรก็ร่วมบอกเรากันได้มีประสบการณ์มีข้อมูลมีประวัติเนี่ย ร่วมแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเรามาดูกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราก่อนลงกล้องเนี่ยเราดูภาพรวมนะครับพอเราดูภาพรวมแล้วเนี่ยเราก็ ลงลึกรายละเอียดนะครับเห็นไหม หลวงพ่อนะครับตัวหนังสือลึกคมชัดนะครับ โบสถ์เก่านะนี่นะครับ ด้วยความที่เป็นผาเนื้อผงเนี่ยอาจจะมี เต็มบ้างไม่เต็มบ้างเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าตอนที่เรากดตอนที่เครื่องปั๊มอะไรพวกนี้อาจจะเนื้อส่วนนั้นอาจจะเป็นเมล็ดอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็นก้อน เมล็ดต่างๆนะครับ แล้วก็หลุดออกมาบ้าง ก็เป็นไปได้แต่ว่าเนื้อหามวลสารเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าชัดเจนนะครับว่ามีมวลสารที่ผสมอยู่มากมายเลยนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นเม็ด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 นะครับเต็มองค์พระเลยนี่นะครับ ถือว่าเป็นเนื้อพระที่ผสมหลายมวลสารนะเห็นไหมจุดดำจุดขาวจุดอะไรพวกนี้เต็มไปหมดนะครับ แน่นปึ๊กเลยองค์นี้นะ พิมพ์ ลึกคมชัดนะเห็นไหม เห็นไหมครับเม็ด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 เลยนะ ขาสิ่งขาโตอะไรพวกนี้ตรงพิมพ์เห็นไหมครับเป็นสันเลย คือความเป็นผาเถเนี่ยความลึกคมชัดมาเป็นระดับแรกนะครับเราดูให้ ทุกส่วนเนี่ย ตึงเปี้ยลึกคมชัดก่อนนะสำหรับผาเทนะครับเห็นไหมเพื่อนดูแต่ละส่วนเขาเนี่ยขึ้นเป็นกี้เป็นแท่งนะ นะครับชัดเจนมากๆนะครับเห็นไหมหน้าตาหลวงพ่อนะครับ ลึกคมชัดนะครับ นี่ครับเห็นไหม ลึกคมชัดนะเห็นเม็ดตาเห็นดวงตาเห็นจมูกปากชัดเจนนะครับ นะครับแบบนี้คือพระแท้เนี่ยเราต้องพิจารณา โดย ดูว่าองค์เนี้ยมีสึกตรงไหนกี่บ้างก่อนนะครับคือเราต้องพยายาม ทำความเข้าใจนะครับว่าพระแท้ความลึกคมชัดเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนพระเก๊ความบวมความเบลอเป็นแบบไหนเนี่ยผมก็แยกไว้ให้เพื่อนๆศึกษาแล้วนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมพระ เก๊ได้ในรายการไม่แท้นะจ๊ะนะครับส่วนพระแท้เนี่ยก็จะเป็นรายการปกตินะก็จะมาพยายามมาให้ทุกวันนะครับเพื่อนๆเราก็มาร่วมกันศึกษากันนะเห็นไหมครับตัวหนังสือต่างๆนะครับ วัดไผ่เงินโชตินารามนะครับก็ขึ้นชัดเจน เป็นยันจมแบบนี้เขาเรียกยันจมนะครับไม่นูนขึ้นมานะแต่ว่ายันจมแต่เราซ่องพลิกดีๆเนี่ยเหมือนนูนนะครับแต่ว่าตามจริงแล้วเป็นยันจมนะเพื่อนๆมันจะลอกตาหน่อยนะครับ คือยันจมคืออะไรก็คือจมไปในเนื้อแหละการปั๊มจมไปในเนื้อไม่นูนขึ้นมาเขาเรียกยันจมนะครับถ้ายันนูนก็นูนขึ้นมาจากเนื้อชัดเจนก็ตาม คำที่ใช้เรียกนะครับยันจมยันนูนนะแต่ว่าองค์เนี้ยเมื่อกี้เนี้ยผมส่องไปส่องมาเนี่ยเหมือนยันเนี่ยลอยขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนดูดีๆ เหมือนยันลอยขึ้นมาจะลอกตาหน่อยนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นยันจมนะครับยันจมแบบนี้ เห็นไหมความลึกคมชัดนะเหมือนลอยใช่ไหมครับ ลอกตานะครับลอกตาเนี่ยเห็นไหม ลึกคมชัดหมดนะครับมวลสารชัดเจนมาก เนื้อจะออกไม่ขาวเห็นไหมเนื้อจะออกสีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองนิดนิดหน่อยหน่อย นี่แหละครับพระแท้ ดูพิมพ์ดูเนื้อนะครับสารพัดเนื้อผงนะ พิมพ์ให้คมเนื้อให้ใช่เป็นใช้ได้นี่ครับองค์นี้ใช้ได้เลยนะความลึกคมชัดชัดเจนพระแท้นะครับองค์นี้ เพื่อนก็ศึกษาจากองค์นี้ดูเราก็ดูลักษณะพระแท้ว่าเขาขึ้นอย่างไรนะครับเนื้อมวลสารประมาณไหน เราก็นำไปประกอบไม่มากก็น้อยผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปประกอบในการเช่าหาของเพื่อนๆได้นะครับก็ อยากให้เพื่อนๆได้เช่าหาพระแท้ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมมาแนะนำหลวงพ่ออะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะวันนี้ไปก่อนครับเพื่อนๆสวัสดีครับ